สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้เราอยู่กันที่สำนักสงฆ์วัดเขาพระครูค่ะ ตั้งอยู่บนยอดเขาใจกลางเมืองศรีราชา จังหวัดชลบุรี ซึ่งทางขึ้นตรงนี้ก็จะมีรูปปั้นพระอุปคุตปราบพญามาร และรูปปั้นพญานาคตรงบันไดทั้งสองข้างค่ะ ขึ้นบันไดกันไปเลยค่ะ บันไดลายยังสวยเลยนะคะ และเราก็ขึ้นกันมาถึงแล้วค่ะ โดยมีองค์พระพุทธลีลานาคบารมี องค์พระประธานขนาดใหญ่ที่ประดิษฐานอยู่บนลานปฏิบัติธรรม งดงามมากเลยนะคะ และอีกหนึ่งประติมากรรมนั่นคือองค์พญานาคขนาดใหญ่ มีความพิเศษอยู่ที่ลูกแก้วค่ะ เรียกว่ามณีนาคราช โดยทำจากคริสตัลแท้ๆ ขนาดเส้นผ่าศูนย์กลาง 40 เซนติเมตร เมื่อมองผ่านลูกแก้วจะสะท้อนภาพกลับหัวของวิวเมืองศรีราชา ได้แบบพาโนรามาเลยค่ะ ซึ่งถือเป็นจุดไฮไลท์ของวัดนี้เลยนะคะ พญานาคและมณีนาคราชสวยงามมากเลยค่ะ แล้วก็จะมีมุมให้เรานั่งชิลๆชมวิวเมืองศรีราชา พร้อมทั้งได้เก็บรูปสวยๆได้อย่างงดงามเลยค่ะ ลองหาเวลาแวะมาสักการะกันนะคะ และจะได้รูปที่แปลกตาสวยงดงามกลับไปด้วยค่ะ แล้ววันนี้ขอตัวไปก่อนค่ะ ฝากเป็นกำลังใจกด subscribe ติดตามให้KhunminChannel ด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย